สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับวันนี้นะฮะก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมขยายถนน4 เลนนะครับก็วันนี้นะฮะเราก็จะย้ายรถปูยางมะตอยแล้วก็รถบดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปปูยางมะตอยกันนะครับวันนี้เราย้ายไปที่หน้างานก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าการที่เราปูยางมะตอยนี่คือมันใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ
ในรถผมมีทิฟฟี่ด้วยนะพี่
ไปกันเลย อะไรนะ
ในรถผมมีทิฟฟี่ด้วยนะพี่ ทิฟฟี่ก็มาม่าปลากระป๋องใช่พี่
อะไรทิฟฟี่ อ๋อพี่ในเกมเขาเตรียมเสบียงไว้นะครับผม เตรียมทิฟฟี่มาด้วยนี่คือยังไง <laughs> อาการเป็นยังไง
แก้ไข้พี่ เวลาเป็นไข้พี่เวลาเป็นไข้
เฮ้ยว่าจะหยิบดิฟฟี่มาแต่ว่าหยิบทิฟฟี่มาแบบนี้ก็ไม่เอานะ <laughs>
โอ้ราคาถูกพี่ประหยัดไว้ก่อนไง
เฮ้ยก็แบบว่ารถแต่งซิ่งเขาก็จะติดดิฟฟี่กันใช่ไหมแต่พี่ในเกมนี้เขาแบบว่ารีบไปหน่อยครับหยิบทิฟฟี่มาแทนนะฮะ
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ใช่ไหมพี่
ใช่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
ใช้ยา ใช้ยาด้วยเหรอพี่ แล้วตรงนี้ใครมาถมเนี่ยพี่
<laughs>
ตรงนี้ใครมาทำอ๋อนี่ทำเป็นสีเหลืองต่ออ๋อนี่
ผมเองครับผมเองไม่ต้องสงสัยครับผมเอง
โอ้โหแล้วเราไปเริ่มตรงไหนเนี่ยพี่เริ่มจากตรง
ก็เริ่มจากตอนนั้นแหละเดี๋ยวพี่เอารถลงก่อน มันอันนี้มันเป็นทางแบบว่าทางลงเนินอะ
เนี่ยนะพี่ตรงหลุมนี้นะพี่
ไม่แล้ว
ผมว่า ปรับไปเท่ากันบ้างกว่ามั้ง
ไม่พี่ตั้งใจปรับให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปูยางมะตอยถึงตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยทุกคนมันยังไงอ่ะไอ้มันไม่เสมออ่ะเกม
<laughs> ป่าผมเราเริ่มตรงไหนนะพี่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรงหลุมนี้หรือว่าตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวเราเอาตรงนู้นก่อนเลยตรงที่เกมจอดรถเลย
โอเคครับผม
เฮ้ยเสียงรถเบามากเลยอ่ะ
แล้วเรานี่เดินหอบ บึ้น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 
มาเดี๋ยวเกมมาอยู่นะพี่เดี๋ยวพี่ถอยไปก่อน แล้วมันก็ช้าเกินรถคันนี้ เกมมีวิธีทำให้มันวิ่งเร็วได้ไหมนี่
ธรรมดาพี่รถ ไม่มีครับผมเป็น เราเดินถอยเทยางมาตอยดีกว่า
มาเดี๋ยวเราชิดขอบก่อนชิดขอบ ถนนสี่เลนครับชิดขอบ
เทยางมาตอย ครับผม มา
โอ้มันก็ช้าเกินอ่ะนะโอ้
เออ <laughs> ไปยังพี่
มานิดนึงโอเค มา ถอยเกมถอยไม่ตรงลูกพี่ถอยไม่ตรงลูกพี่โอ้ลูกพี่นี่ไม่เสียเลยอ่ะ
กำลังถอยอยู่พี่โอเค เฮ้ย
กดตัวไอได้ไหมนี่
ได้พี่ได้
โอเค
โอเค ไปครับผ
เฮ้ยโอ้โหพอเดินหน้าแม่งโคตรซิ่งเลยแต่เกมเดินหน้าไปรอไกลๆเลย
โอเคครับ
อ่า
ดีนะ
นี่แหละครับโอ้ยทำไมมันห่างวะ พี่เทเอ้ยไม่ใช่พี่ขับเร็วเกินไปเกม
ใช่พี่ขับเร็ว
เฮ้ยมันห่างอ่ะ
มันลึกเปล่าพี่เดี๋ยวรถบดเหยียบน่าจะเชื่อมกันนะพี่
ไม่
ซ้ำเหรอพี่พี่จะไปปล่อยซ้ำเหรอพี่เดี๋ยวผมเอารถบดลงมาช่วย
เดี๋ยวพี่ไปปล่อยซ้ำแต่เกมเอารถบดลงมาเลยก็ได้ แต่พี่ปล่อยซ้ำดูรู้สึกว่าเมื่อกี้เราปล่อยบางเกินไป
เรา
เออเนี่ยต้องค่อยๆแบบปล่อยช้าๆแบบนี้ครับ หนานิดนึงฮะ
แต่รถบดอย่างซิ่งเลยพี่
เอ้ยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมันปล่อยไม่สม่ำเสมอว่ะ เราลืมเทคนิคลืมสูตรอะไรสักอย่างไปหรือเปล่าเกม
บอกว่าปูนหายพี่ ดูก็บอก
ฮะ
รถบดเหยียบได้อยู่รถบดได้อยู่
เอ้ยหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมถอยรถสิบล้อมาให้
หมดได้ไหมอ่ะ
เรารับสองหน้าที่ทุกคนนะ มายกเครื่องขึ้นก่อนพี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไม่ได้ยินเสียงเกมเลย
พี่อยู่ทางกลางพี่อยู่ตรงกลางเครื่องเลย
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยครับปล่อยเร็วไม่ได้ครับปล่อยเร็วนี่คือ ยางมะตอยมันจะขาดไปเลยครับ มันจะไม่สวยครับ แบบนี้เลย
รถบดช่วยเก็บให้อยู่พี่
แบบนี้เลย ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยแก้วแก้ว
ช่วยได้
สวยงามสวยงาม ขาดไหมขาดไหมเดี๋ยวพี่ถอยไปเดี๋ยวพี่ถอยไป
ขาดนิดหน่อยพี่เดี๋ยวรถบดเดี๋ยวไปดันมาใหม่
เฮ้ยนี่ไง
ครับผมเดี๋ยว
เกมหมดแล้ว
เดี๋ยวผมมา
โอ้โคตรร้อนเลยครับตรงนี้
เราต้องขึ้นลงขึ้นลงนะทุกคนนะ โอเคครับผม นี่
มาเลยครับมาเลย รถหนึ่งนี่จะพอหรือเปล่าเนี่ย โอเคสวยงามพระราม8ไปครับเลยต่อ
เนี่ยมาถึงแล้วนี่ ถึง20 ล้อก่อนพี่แล้วเราอย่าไปคิด
แกว่าจะพอป่ะนี่
ไม่น่าจะพอพี่ถ้าไม่พอก็ นั่นแหละทิ้งเลยพี่เทหน้างานเลยพี่
เฮ้ยพอ เชื่อพี่ พี่จบวิศวกรมาวิศวกะ <laughs> วิศวกะมากกว่านะ
ไปรถบดอย่างสว่างเลยพี่
เฮ้ยเกมมันพอดีอยู่นะเอาจริงอ่ะมันได้อยู่นะเนี่ย
รถบดอย่าง
โอเค
เป๊ะ
กะมาแล้วไงวิศวกะมาเองเอ้ยไม่ใช่วิศวกรมาเอง วิศวกรมาเองครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ของแท้ของแท้ อ๋ออะไรอะไรอะไรโอ้โหระบบเรานี่ดีดจัดเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวเก็บถอยเก็บถอย อ่า เดี๋ยวพี่ย้ำให้ตรงนี้ รู้สึกว่ามันลงไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่ครับ
เหยียบได้
พี่ไปเร็วเกินเลย
โอ้ควันมาว่า แบบว่า สิบเลยพี่ เอาเป็น10 ล้อเปล่า
พอดีเลย <laughs> วิศวกะ ของแท้ครับ
อ๋อผมว่าน่าจะไม่พอนะ น่าจะไปทางของเดิม
ไม่เดี๋ยวเราเทกลับเดี๋ยวเราเทกลับ ได้อยู่ เดี๋ยวเราเทกลับอีกรอบหนึ่งเกม
ย้ำครับผม ย้ำพื้นที่
จัดให้ตามคำขอครับ เห็นขอกันมาไม่แทบทุกคลิปเลยนะครับจัดให้สักหน่อยเอ้าไปแล้ว
ว้าย
<laughs> เรียบร้อยเลยพี่น้อยเกม ไปทำไมเนี่ย
ไหวไหมไหวไหม
ทำอะไรอ่ะพี่น้อยเกมโอ้พี่น้อยเกมสร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะพี่น้อยเกมนะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้โหพี่ มันร้อนจริงเนี่ยพี่ดูควันออกจากเหล็กผมดิพี่
มาเดี๋ยวพี่เอา10 ล้อถอยเทเอง มันจะขึ้นตัวไอใช่ไหมเกม
ใช่พี่ไฟ
อ๋อสวยงามสวยงาม
อยากให้ถนนออกมาสวยก็จ้างเราได้ครับผมเละ ว่าทรงการช่างนะทุกคนนะ ครับผม เขาพอมีอะไรบ้างเนี่ย
ไหนไหนไหน โอเคเดี๋ยวพี่จะปล่อยแล้วนะ มาปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว บางเกินไปไหม
ไม่เป็นไรพี่นิดหน่อยพี่นิดหน่อยช่องเดียวอยู่
พี่ว่าพี่ต้องออกมาฝั่งนี้บ้างอ่ะ
แต่พี่ก็ชิดขอบเกินไป
ชิดขอบเกินไป เกมถอยหน่อย
ได้พี่ผมดันมา
เกมถอยนิดนึงถอยหน่อยถอยหน่อย
ย้ำมาผม
ใช่ใช่พี่ย้ำเพราะว่าเมื่อกี้พี่ชิดขอบเกินไป
ไฟโคตรสว่างพี่รถบดตัวเนี้ย หมด
อ้าวขึ้นผิดคัน
เออ ย้ำอีกทีนึงครับผม แล้วเราต้องถอยย้ำไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับผม
จะสุดแล้วอ่ะเกมตรงนี้
สุดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่จะสุดแล้วเดี๋ยวเราเทกลับครับ ตรงนู้นเดี๋ยวเรายังไม่ได้ปรับหน้าดินนะครับผม ก็เดี๋ยวเราปรับหน้าดินก่อนนะครับ เอาตรงนี้ไปก่อน บางไปบางไปเอ้าสอยดักกันซะแล้ว
จัดการเลยพี่เดี๋ยวผมจัดการดันมันออกไปให้เองนี่เห็นป่ะรถผมมันเคลียร์ได้ ได้อยู่
บางไปไหม บางไปไหมเกมพอดี
บางนิดหน่อย ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราต้องเหยียบมันน่าจะพอดี
เอ้าหมดแล้วเหรอ
ครับผม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พยายาม
โอ้โหจังหวะหันแม่งโคตรเท่เลย มาเดี๋ยวพี่เทกลับบ้างทีนี้
ขับรถสิบล้อ
เอาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเทกลับครับ
สิบล้อขึ้นโม่งไหนได้บ้างพี่โม่งไหนได้บ้างภาษาเหนือครับ
อะไรนะ เสียงเครื่องจักรดังนิดหน่อยครับ โอ้ยเกมชนแล้ว
อ๋อพี่ไหม จัดการ
พี่นายเกมทำอะไรเนี่ย <laughs> แทนที่จะเดินหน้าไปก่อนนะ
อ๋อ ผมเกลียดรถพี่มาผม เกลียดรถเทยางมาตอย
เดี๋ยวก็ถอยล่วงตัวนี้นะ
ไปครับผม
มาเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้รถพี่ก็เอียงเหมือนกันนะเนี่ยเอาขึ้นผิดคัน
รอเนี้ยพี่ไม้ครับผม
ประมาณนี้เอาเทมาเลยครับเทมาเลย
ปล่อยไหม
ถอยไปตรงลูกพี่ถอยไปตรง
โอ้ปล่อย
แม่ลูกพี่นี่ถอยไปดูเลยอ่ะลูกพี่
อ้าวเอียงนะเนี่ย โอ้โห เราพี่ไม้ไปเฉยเลย
เดี๋ยวพี่จะปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วครับทีนี้ โอ้สวยเลย รถบดช่วยได้อยู่ใช่ไหมเกม
ได้อยู่นิดหน่อยพี่
นิดเดียวเองเหรอ
นิดเดียว พอได้นิดเดียวมันถ้าต้นไหนมันกองสูงๆหน่อยมันจะเหยียบหมุนไปข้างๆได้
<laughs> มันต้องอันนี้ซ้ำๆหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยสวย สวยเลยสวยเลย
เราต้องเหยียบไปเหยียบมาเรื่อยๆพี่จนกว่ามันจะได้ สิบล้ออยู่ข้างหน้าเป๊ะเลยอะ เดี๋ยวเรา ทำแบบนี้วนไปเรื่อยให้เสร็จนะทุกคนนะเราวนไปให้เสร็จนะ
เอาลืมปล่อย
ผมก็เหยียบตามไปครับผมเหยียบไป
<laughs> เฮ้ยชิบหายแล้ว จอด10 ล้อไว้ใกล้เกิน อ๋อแน่โอ้โหแรงจริงๆรถบดนี่
อุ้ย เดี๋ยวไปเคลียร์เวเก่ากันเคลียร์เวเก่าให้เสร็จก่อนพี่
ดัน10 ล้อไปได้ไหมทุกคน ดันไปเลยอ่ะ ปล่อยย้ำๆครับต้องปล่อยย้ำๆ
มันจะไม่สมจริงไงพี่ถ้าพี่ดันแบบนั้นนะโห แม่เขาจะไม่สมจริงกันนะทุกคนนะ
อะไรไม่สมจริงอะไรเนี่ยมันหมดพอดีเห็นไหม โหพี่กะถูกอยู่แล้วเนี่ย เอ้พี่นาเกมนี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพี่นาเกม
จัดเรื่อยๆนี้ เราเหยียบย้ำเรื่อยๆนะทุกคนนะ
จัดใกล้ๆหน่อยครับ นี่เลย อ๋อเขาทำอะไรอ่ะเขาดิ้นหน้าดิ้นหลังอยู่
ขับรถเลยพี่โอ้โหปะโถ
<laughs> มาบดให้ทันครับบดให้ทันครับเดี๋ยวยางมะตอยแห้งครับบดไม่ลง
ผมกำลังไป หมดแล้วโอ้โห เนียนกิ๊บอ่ะ ก็จะดูเหมือนเป็นคลื่นแบบทะเลนะทุกคนนะเรียกว่า
มันปล่อยไม่ค่อยเสมอสักเท่าไหร่
เป็น texture เนี่ย รสชาติแบบไหนทุกคน แบบไอติมนะทุกคนนะแบบว่าไอติมแบบว่าเขาใส่แบบว่าอะไร มะม่วงหิมพานต์อะไรแบบเนี้ย กรอบๆไปถนนก็มีเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ก็หิวอยู่นะผม
เกมถอยไปหน่อยเดี๋ยวพี่บดซ้ำให้ อันนี้ ตัวนี้บางมากเลย โอเคหมดแล้วจะสุดแล้วครับ
ต่อแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลย เป็นไงระดับรถบดผมมาโอ้โห ขับระดับเซียนอ่ะแค่นี้แหละ
มันเหมือนถนนลาดยางไหมเกม
ไม่เหมือนพี่
ฮะ
ไม่เหมือนแต่เราไม่เหมือนพี่เอียงซ้ายเกินไปอะพี่ไม่ออกขวา พี่เข้าซ้ายแหละแล้ว โอ้พี่เข้าซ้ายเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อตามหลักไงตามหลักเนี่ยแหละ <laughs> เสมอหลักเสมอหลัก ทำไมไม่ได้เทให้มันเสมอวะ
ผมเก็บให้พี่แก้ได้อยู่ นิดหน่อย
มาเดี๋ยวพี่บดถอยหลัง ตรงที่ขาดช่วง บดไปเลย ยังมาตอยลงเร็วมากเลย ได้ไหมได้ไหม
ได้พี่ได้ ครับผม
ยางมะตอยน่าจะหมดพอดีนะครับ
พอดีเลยพี่สุดพอดีเลยอ่ะ น่าจะหมดไหมพี่
อะไรนะเหลืออีกเยอะอยู่
ไม่สุด
มาเลยครับ มาเลยมาเลย พี่วิ่งเร็วเกินไป
ได้ จะให้ถึงบ้านนะ
เราต้องรู้จังหวะของมัน
นี่นะพี่เดี๋ยวผมแบบว่า
หมดไหมหมดไหม
เริ่มลีลา ไปเลยสุดไหม
ไม่สุด
แล้วทุกคนครับ
หมดแล้วเกมถอยหน่อย
อะไรนะพี่
ถอยนิดนึง
เอา10 ล้อพี่แบบว่าเผื่อรถกด เฮ้ย
พอยังเอาแค่นี้เหรอ
เอาให้สุดเลยพี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นการต่อให้ไปให้มันสุดเลย
โอเคได้เลยได้เลย
เอาให้เสร็จนะทุกคนนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ต้องมาคาใจนะ
ดำเลยดำเลย นั่นแหละครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราเหยียบให้มันต่อนะครับผม เหยียบปุ๊บต่อปั๊บเลย ว่ากันวัยรุ่นว่ากัน
ขออนุญาตชนป้ายเลยแล้วกัน
ไปเลย
เกมถอยหน่อย ถอยหน่อยครับถอยหน่อย เฮ้ยเรียบกริบเลย ของจริง
พี่มาก่อนจะหมดทุกคนที่อยู่ หมดเลยหมดเลยเคลียร์ให้หมดครับ
ของจริงของจริงตรวจงานหน่อยครับเรียบกิฟ <laughs> สมมติว่ามันเรียบแล้วกันนะ เนี่ย
วิธีขับรถของผม นี
สม่มติว่ามันเรียบแล้วกันนะครับผม
ขับรถได้แบบละเอียด เหยียบต่อ
อ๋อไปไง รถบด เอ้ยรถบดมันมีคันเดียวเหรอเกม
ใช่พี่ แหม
ตอนนี้เดี๋ยวรอปรับ หน้าดินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นทางต่างระดับอยู่เลยนะครับ ต้องปรับหน้าดินให้มันเสมอครับ เหมือนอันนี้นะครับ อันนี้ก็เราปูยางมะตอยเสร็จแล้วนะ
ผม
<laughs> โอ้ยเค สมมุติเอาแล้วกันนะทุกคนนะ นี่เลย
ใช่
นะครับ
เพราะว่าในเกมมันเป็นไปแบบว่าตามในชีวิตจริงไม่ได้หรอกนะทุกคนนะ
ใจผมก็อยากทำให้มันแบบว่า เสมอแบบนี้แหละนะทุกคนนะแต่ว่าในเกมมันทำได้แค่นี้จริงๆครับ สุดแค่นี้จริงๆนะครับผม นี่ครับ
นี่ทุกคนหนอนหนอนนี่ หนอนขาวมาแล้วต่อ
โอเคพอยัง
ยึกยึกพอแล้วพี่พอแล้ว
<laughs>
<laughs>
โอเคแม็กเอวโคตรดีอ่ะ
ยุคนี้แขนน่ารักจะตายรถคันเนี้ย
<laughs> เอวโคตรดีนะครับ
สมชื่อรถเลย
อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมาจัดให้ตามคำขอ FC นะครับเห็นขอกันมาเยอะนะครับก็มาจัดให้สักหน่อยครับสำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ